เมาเลยเนาะ
สบายดีทุกคนมาพบกับน้องปานีสาวลาวอีกแล้วมื้อนี้อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเด้อทุกคนเด้อพาเดี๋ยวมาเฮ็ดอบไก่งวงกินเนาะหากะขึ้นมาแต่นา
เมาน้ำกินอันนั้นเด้กินผสมมันเด้
เข้าครัวกับไอเบ้เนาะมื้อนี้ ทีมงานเฮา
ทีมงาน มีผู้ติดตามอยู่บ่ปะ ขั้นตอนของการเฮ็ดต้องพักซะก่อนเนาะ ท่านสิเอาเป็นโตย่านกินบ่ได้
<laughs> ตัวใหญ่พูดบ่ นี่ทุกคนเครื่องเคียงเฮาก็ตำได้แล้วเด้อเกียมเสียวลงหม้ออบเนาะ แม่ครัวเฮามื้อนี้
ลงเลย
งามงาม เห็นอายใส่ฝุ่นเนาะ มันตักแล้วมันทิ้งเปิงเปิงเลยอันนี้คือการสุดท้ายละลายเบล
อบไก่งวงเด้อทุกคนเด้อ
ขลุ่นขลุ่นขลุ่น
สูตรไอเบ้เนาะ
ป้ามาอีลายืมเงินมาป้า เติม15,000มันจะ10,000มา
ทาไปนัวก็เนาะสักเล็กสักน้อยเนาะ ตักน้ำดื่มให้ฉันนะ
น้อย นี่เด็ดแล้ว ตอนไปเก้าตอนไปเข้าก็จังบ่ทัน
ใส่เบิดถุงเลยเนาะ
ตอนนี้
แซ่บ
กำลังหาเงินซื้อน้ำตาลเนาะ ให้อีตุนแล้ว คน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 
คุเล่คุเล่
น้ำน้อยพวกบ่เนาะ
ได้ละ
มันสิบ่สุกติ
เดี๋ยวเราคั่วให้มันสุกแล้วเราจึงเติมน้ำอีกก็ได้
อ่ะ หลายเชฟหลาย
แซ่บน้อยแซ่บน้อยเด้
เปิดเบิ่งหน่อยไอเบ้
อ ตอนนี้เราก็เติมน้ำนะทุกคน
ย้านมันไม่สุก
ใส่หมดเลยเหรอ
สู
โอ้ย
ตรไอเบ้เนาะมื้อนี้เนาะ
ได้มันสิสปะ ตามเขาแน่
แต่แซ่บแต่แซ่บ
ป้าพี่น้อง ตาแซ่บแท้เด้
โอ้คือหอมแต่ว่า
อ
สุดยอดไก่อบหม้อ
หอมสุดตัวไปว่ะ
ไส้ไก่อบฟางนะ
ต้นเตียงจึงมาที
พอดีเลย อันนี้มาซอโพด
เพราะว่าถ้าเจ้าค้นมันทันแล้วมาค้นพอดีต้นเทียงหรือปั้น
ปิดแล้วไหม
ก็ยันเท้าขนมาแล้วบ่
เจ้าค้นหมดแล้ว บูซ้ำคืนนี่ก็เฮ็ดหมดคืน ซ้ำหมดคืนแล้ว10 โมง 11 โมงแล้วสิเนาะคันเฮ็ดกลางเวรก็ซ้ำบ่ฟัก เถียงแล้วนะ
บ่ได้ฟักเลยได้
เอาอะไรเอากระหาย
อะไรก็หายอะไรก็หาย
มันสินักบ่หวาน
มันนักมันเฮีย
บัดเอาหน่อยดิ
มันเอาคนน้อยผัดคนไม่ไหวเลยจะบ่แล้วเลยนี่ นอนแล้วได้นี่
แหลมเลย
ตอนนี้เฮากะ
ให้พ่อปลาและ
หมดแล้วได้ ย่ำพร้อมบ่ บัดของปันก็มาห่อพากันเปิดตู้พอนะจักสิว่าได้
ตำมะฮุ่งแล้วทุกคนเนาะระหว่างที่ทานอบไก่กะ เดี๋ยวเราสิมาตำมะฮุ่งก่อน
ป้า มาซีมแบบนี้ทำไมมันหวาน
ตำมะละกอก่อนเด้อ บรรยากาศมื้อนี้เป็นสีบดๆเพราะว่ามื้อเช้านี่ฝนตกหน่อยหนึ่ง ฟ้าวขนข้าวเพราะว่าย้านบ่ทันฝนเนาะ
แล้วแม่เฒ่านี่แบตหมดแล้ว
เอ้ยมะเพ็ดเด้อซะ
ต่อบ่ได้แล้วบัดนี้ แบตซะแล้วจะได้มืดจะได้ตัดได้
ผมเพิ่นนะ
เต็มอยู่ก็ตัดเลยแบตซะได้
ป่านี่2,000 กีบหมดเลย
ที่นี่หยัง
ทะเลตะกู หากะจะมาเห็นนะมัน
จนลืมแล้วเฮา
แล้วก็ลืมเลยว่าหากะจะมาเห็นนะแมสเซนเจอร์
เอ้ยน้ำตาลเฮาเบิดบ่
ยัง โอ้ยอยู่ถึง
แต่สิแท่งสะจุ่มแล้วมาหอนี่มันมืดมามันปั้นเขาไหลให้ไปปลุกอีก ถามแล้วว่าเอาแยงบ่ปลุกหรือเอาผวัดปลุกเอาแยงปลุกก็ได้ว่ะหมอนี่มันมืดพ้น แค่สิจะจมมึงแม่มื้อเช้านี่ฝนตกใน ผักจมแล้ว
กินปลาหมึกอยู่เลย
กินอาหารทะเลเนาะ
หอยแครงโลซาวอยากเด้
อยู่ไร่อยู่นาบ่มีมังนาวเนาะทุกคนเฮาสิใส่มะขามนี่แหละแทนมังนาวมันจึงมันก็ส้มคือกันแหละเนาะ
ตำแซ่บๆนะ
จ้า กระปุกนี่บ่ อันนี้คือกระปุกปลาแดกเฮาเด้อทุกคนเด้อ ป้า กระปุกใหญ่ขนาดเลย กระปุกที่แบบอันโตปลาเขาถืกโต้งแล้วเขาเจ้ามาเฮ็ดปลาแดกนี่นะ ว้า ปลาแดกนี่ทุกคน คักแท้ เดี๋ยวสิตำมะขามให้มันแหลกก่อนเนาะ
ฟ้า ดูทรงผมเจ้าบ่าวสิ
ทำไมหล่อจังเลยอ่ะ
บ่เห็นทาง มันปกตาเบิ่ง
อันตัวนี้มันยังเขาแซ่เต็มเนี่ย อันปลาแดกธรรมชาติกะสิมีหนูน้อยนี่นะทุกคนเนาะ หนูลอยน้ำ หนูน้อยลอยน้ำ เค็มบ่ปลาแดกนายเบ
เค็มอยู่
อ้าว ฉันไม่รู้นะนี่ เสื้อลาย
พอดีละ
บ่อยาก ไอเบ้มาซิมให้ซันแหน่ มาซิมให้เฮาแหน่นี่ กินหยัง
แซ่บ แซ่บ แซ่บแล้ว
บ่อยากส้มเฮาอะ ตำบักหุ่งบ่มีมะนาวใส่มะขามกะสิประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะ ทุกคน ตำบักหุ่ง
ไก่อบเครื่อง ไปซื้อเครื่องอบไก่
อันนี้อบไก่งวงของเฮาเด้อ สีสันเป็นตาแซ่บขนาดเลย อ้าว โอ้โห ใบหัวมันเลย มีปลาก็จะมี หัวบ้าน
บัดบ่ม่วงพะลุกไข่นี่ได้ บ่แล้วอยู่บ่
คือบ่ปล่อยแบมัน
อันนี้ไฮ่นาแคมบ้านเนาะทุกคนเนาะ มาซอยเพิ่นขนข้าวมื้อนี้ อันนี้สิเป็นบ้านเขาเจ้าอีกบ้านหนึ่งเด้อ แต่ว่าเฮือนเขาเจ้าสิห่างกันหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ทุกคน อยู่แถวชนบท อันนี้เป็นข้าวเขียวที่ยังบ่ได้เกี่ยวเด้อ ส่วนทางนี้ที่เฮาขนแล้วกับมื้อเช้านี่ก็บ่อนนี่ล่ะทุกคนนี่ แถวนี้ล่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวป๋าขอพักผ่อนก่อนเด้อ ตอนนี้ก็เริ่มเที่ยงแล้วเนาะ เฮากินข้าวกินน้ำแล้วแล้ว สำหรับคลิปนี้แม่นไผมักกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องปานี่แหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สบายดี